สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรทตี้ มีโชว์นะครับ วันนี้พามาเที่ยวงานสารทเดือนสิบนะครับ ที่ม.รามคำแหงนะครับ มาดูพ่อค้าแม่ค้าขายของนะครับ เกมตักปลาก็มีนะครับ ป้อนอาหารก็มีนะครับป้อนอาหาร น้องหนูเล็กๆนะครับ มีหนู มีกระต่าย หนูแคะนะครับ ป้อนนมป้อนแครอทนะครับ อุปกรณ์ โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ งานมูลศาสตร์เดือน10ม.รามนะครับ มีทุกปีนะครับช่วงเดือนกันยายนนะครับ เดือน10นะครับ ตอนดึกๆก็จะมีวงดนตรีนะครับวันนี้ครับมีวงบิ๊กแอดกับหลวงไก่นะครับ คนก็เยอะมากครับ เต็มลานตรงนี้นะครับ ตักไข่ลุ้นโชคนะครับ นี่ขนมลานะครับ ปลาทอดทะเลน้อย ร้านนี้อร่อยนะครับมีคนต่อแถวทุกวันเลยนะครับ ครัวพี่บอย ซ่องแซง ขนมจีนแกงปักใต้นะครับ
ทานกี่คน สองคน จานหนึ่งว่า
ดูบรรยากาศคนต่อแถวนะครับ ร้านไข่ปลาทอดทะเลน้อย ของเด็ด จังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็ร้านครัวพี่บอยนะครับขนมจีนแกงปักใต้นะครับ สองร้านนี้แต่งจะต่อแถวทุกวันเลยนะครับ
ที่มาทุกวัน เอาจะทำอะไรแกนี่ ได้คนไหน
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตาม เกตตี้ มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ลาไปแล้วได้ไปก่อนครับ งานสารทเดือนสิบ
เดียว